วันนี้ พาคุณพี่มากินกาแฟ <laughs> คุณพี่ คุณพี่มากินกาแฟแต่เช้าเลยว่าซั่น กาแฟดำ นี่ นิดา นิ นิดากาแฟเด้อจ้า แต่เช้าเลย บรรยากาศดี ร้านก็น่ารักน่ารัก ร้านก็เป็นตาฮักตาฮักค่ะ ตาอ้ออยู่ อืม คนขายก็สวยนะคะ เจ้าของร้านก็สวยนะคะ
คนซื้อก็รอบอกเลย
คนซื้อไม่หล่อ <laughs> นี่ คนนั่งอยู่นี่ไม่หล่อ คนขายสวยอยู่ <laughs> แต่คน คนซื้อคนนี้ไม่หล่อนะเนี่ย บรรยากาศดีดีค่ะ บรรยากาศดี มีของกินเยอะแยะเลยว่าซ่าน อันนี้หกสิบห้าบาทนะคะทุกคน หกสิบห้าบาทนะคะ
โอ้ โคตรขมอีหลีเหรอวะ
อ่า อย่ากินเยอะ กินน้อยๆ นี่ แต่กาแฟเขาคั่วก่อนเด้
กลัวอยู่
เขาคั่วก่อนเด้นี่ อันนี้กาแฟจริงเด้นี่
อือ
กาแฟจริงนะคะเนี่ย เพราะว่าเพิ่นคั่วซะก่อนไหม เพิ่นจักเอาไหมเนี่ย อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ กาแฟดำ เออ เอากินนะคะ อันนี้หกสิบห้าบาทกล่องเล็กๆเห็นไหม แต่ว่ามันได้คุณภาพไหมเนาะ คุณภาพล้วนๆว่าซ่าน เอาอีกแล้ว แกะไม่เป็นอีกแล้ว เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์อร่อยดี อืม
นี่แม่มัน
มันมี อืม ข้าวผัดน้ำซุป ซิมน้ำซุปก่อนเด้อว่าเป็นจั่งใด เปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ นิดหน่อย อืม แซ่บอยู่พี่น้องมากินนำกันเด้อ
เขาลาดเสียงเขาอีหยัง
อืม กินที่บรรยากาศ อยู่ไสให้หมู่เจ้าทาย ให้เพื่อนๆทายว่าอยู่ไสเนี่ย <laughs> คนก็สิคุ้นตาอยู่เดะเนาะ คุ้นตาอยู่เดะ อืม บรรยากาศเบิ่งเด้อสิถ่ายให้เบิ่ง อยู่ไสหมู่เจ้าว่า นี่ บรรยากาศอยู่ไหนคะ เซากินมันมัน อย่ากินหลาย กินมื้อละส่ำนั้นก็พอ มื้อละสามสี่ตอน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณค่ะ